ว ขอบคุณมากนะ Camera Woman ไม่มีปัญหา เฮ้ย มึงคิดเหรอว่ามึงจะหนีไปไหนได้ แกไม่รอดแน่ พวกเราจัดการเลย จัดการซะ เออ ว้าว เธอคิดเหรอว่าเธอจะจัดการฉันได้ฮะ อีย่า อ่าฮะตามฉันไปโดนเอาไว้มันตามกูมา เออ อ่า เออ สุดยอดไปเลย โอ้ ชิปหายแล้วกูหนีแล้ว ชิบหายได้เลย เออ โอ้ไม่นะ เฮ้ยปัดไว้ก่อน เดี๋ยวไม่เท่ โอ้ นี่มันพี่เหมือนพี่คิริโตะชัดๆเลย เธอไม่รอดแน่ อย่า เธอคิด เธอจะอย่าเอาไปชีวิตไปเสี่ยงดิเข้าใจป่ะ เดี๋ยว มาได้ไงพวกทีวีอ่ะ ไอ้พวกโง่ พวกเองทำอะไรกันอยู่ ออกไปจากที่นี่ แกจะได้รับพลังที่แกนั้นโดนไป ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเจอรถไถนาหน่อยแน่ โอ้ชิบหายแล้วกู กูยังไม่ตาย กูมีโทเทม เอ๊ะ เออ ไอ้พวกสารเลวเอ้ย แกไม่สามารถฆ่าฉันได้หรอกมั้ง ได้เวลาเปิดโหมดพูดภาษาอังกฤษแล้วไหมฮะ กูฟังไม่รู้เรื่องเว้ย เออ เออหัวกู ลูกแอบบี้ ไอ้เหี้ยมันพูดภาษาอังกฤษจริงว่ะ มึงฟังเองแล้วกันเว้ย คำแปลก็ไม่รู้ ที่แน่กูรอว่ะ เออ ไอ้เหี้ย มึงคิดว่ามึงหล่อที่สุดในโลกเหรอวะ เออ มึงตายแน่ อ้า อ้าหัวกู เออ มึงจะหักคอกูหรือไงวะ เออ กูหล่อที่สุดแล้วเว้ย ไม่มีใครสา พวกมึง ไททันของมึงน่าจะตายแล้วมั้งกูไม่รู้ทีนี้นะคุณภาคไม่ออกลืมปรับคำแปลภาษาไทย มึงตายเอ้ยจอกูบิจอกูบิใจเดี๋ยวกูก็แน่นอน อ้าย เออหัวกู อ้าขากู เออฮะจกช้าลกสะบักฮะ ไอ้เหี้ย ใครวะ ใครมาทำกูวะ พวกกูเว้ย เออ รถถังแทรกเตอร์เอง คาเมล่าแมนมาใหม่ มึงคิดว่ามึงจะทำให้กูได้วะ คนพระ มึงตาย มึงทำตัวเร็วเกินไปแล้ว กูไม่ชอบนะเว้ย บีบหัวนี่แหละ คนเจ้าของพากย์ พากย์ไม่ทัน ไม่มีแปลไทย แต่แถมไม่มีเซ็นเซอร์ ฟังสดๆ เลย อยู่ได้วิบอ โอ้นะ พวกเราจะต้องวาร์ปครับ พวกเราต้องวาร์ป ต้องพาเขานั้นวาร์ปไปที่ฐานทัพด่วนเลย มึงจะหนีไปไหนอะครับ ไอ้หน้าหี กูสงสัยว่ากูน่าจะเจ็บน่าดูเลยไอ้เหี้ย มึงจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนมึง เข้าใจไหมสุดหล่อครับผู้ ฉันรู้สึกว่าจะมีใครตายสักคนนะคะผู้ กูคิดว่ามึง แต่กูจะฆ่าตัดปากมึงก่อนเลยไอ้เหี้ย